เป็นโรคก็ไม่ควรจะมาเป็นพระนะไม่มีความเมตตาสงสารทั้งที่เขาก็อธิบายแล้วว่าไม่ได้เป็นโรคติดต่ออะไรและไม่สามารถติดต่อได้ใบรับรองแพทย์ก็มียืนยันถ้าแบบนั้นกูว่าเกินไปนะ แต่ให้เป็นดุลพินิจของคณะสงฆ์ ให้เป็นดุลพินิจของอุปัชฌาย์อาจารย์กูให้วินิจฉัยไม่ได้ วันนี้ที่บ้านไหว้ตรุษจีนกันแต่ผมเลิกไหว้ปีนี้ปีแรกเพราะผมเชื่อในหลักธรรมจะบอกครอบครัวยังไงดีครับก็ไม่ต้องบอก ไม่อยากไหว้ก็ไม่ต้องไหว้เราไม่สะดวกในการไหว้หรือจะไหว้ก็ได้แต่เราไหว้เราไม่ได้ขอพรเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่เกี่ยวข้องกับของไหว้ของบูชาสักการะเราจุดธูปไหว้เราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า เราระลึกนึกถึงพระธรรมเราระลึกนึกถึงพระสงฆ์แม้อากับกิริยาอาการภายนอกจะเห็นเหมือนเราไหว้แต่ในจิตใจเราเจตนาเราเราระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายก็ทำได้ เราไม่จำเป็นต้องไปแอนตี้ต่อต้านกับใครก็ได้จุดธูปไหว้พร้อมกับเขาก็ได้ปักกระถางธูปพร้อมกับเขาก็ได้แต่ในใจเรามุ่งตรงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งไม่อ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลต่อสิ่งใดทั้งสิ้น ก็ไม่กระทบเบาะแว้งกับใครการไหว้การบูชาไม่ได้ผิดถ้าไม่เป็นไปเพื่อสัตว์ล้มตาย สามารถทำได้แล้วเราไม่ได้ไปอ้อนวอนขอร้องร้องขอรอผลดลบันดาลแต่เราระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยเป็นเหตุเป็นที่ตั้งก็สามารถทำได้ ถ้าเราไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งกับใคร อาจารย์โดนหลอกขึ้นน้ำพริกโอนเงินไปแล้วมันส่งมาว่าได้รับ iPhone 14 ช่วยเตือนลูกศิษย์หน่อยกูเตือนไม่รู้จะเตือนยังไงแล้ววันนี้กูเตือนไป 4-5 รอบแล้วมึงไปอยู่ไหนมาล่ะ โอ้ยกูเตือนไม่รู้จะเตือนยังไง กูบอกว่าขายเฉพาะใน TikTok ไม่มีใน Facebook มึงก็จะยังสรรหาเอา Facebook มาโอนเงินกันอยู่ได้ ปีนี้ผมไม่ไหว้กระดาษเงินกระดาษทองประทับไม่จุดฝุ่น PM 2.5 น่ากลัวดีอนุโมทนาด้วย เห็นเหตุเห็นโทษเห็นภัยแล้วก็อย่าไปทำ วางไป อาจารย์ได้คุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์หรือยังได้คุยแล้วจากเมื่อวานนี้ ข้างบ้านอาจารย์มีแข่ง อะไรอะมอเตอร์คอร์สเหรอครับไม่ใช่เขาเจาะผนังติดตั้งไอ้นี่ เครื่องกรองน้ำ วันนี้กูดีใจกูจะได้ใช้เครื่องฟอกอากาศแล้ว เผื่อปอดกูจะสดชื่นขึ้นบ้าง เครื่องฟอกอากาศ เดี๋ยว เย็นนี้กูไลฟ์สดเสร็จปุ๊บกูไปรดน้ำต้นไม้ใช่ไหม รดน้ำต้นไม้นานๆทีกูจะได้โอกาสรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวกูไล่ปิดหน้าต่างหมดบ้านเลยแล้วกูเปิดเครื่องฟอกอากาศ ในบ้านกูดูซิมันมีฝุ่นไหมกูจะดูว่าเครื่องกูจะขึ้นยังไงบ้างนะ กูเข้าบ้านไปกูจะได้มีอากาศสดชื่น โกรธแฟนบ่อยเป็นเพราะแฟนหรือเป็นเพราะเราเป็นเพราะมึงจ้ามึงมันงี่เง่า